ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องมาชมเส้นทางนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสามเก้าห้าเนาะ สามสามเก้าห้าช่วง อำเภอวัฒนานคร อำเภอวัฒนานครจังหวัด สระแก้วไปอำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วนะครับ ระยะทางสามสิบ ประมาณสามสิบห้ากิโลสามสิบสาม สามสิบห้ากิโลพี่น้อง เป็นถนนสองเลนนะครับแล่นมาลอกมาแลกไปน้ำปลาอ้อยปลามันเขาเจ้านี่ละพี่น้อง เส้นสามสามสองห้าสิบ่ค่อยตรงปานใดนะครับ สิบ่ค่อยตรง บ่ค่อยตรงนะครับถนนก็บ่ค่อยดีเท่าใดหรอกครับพอแล่นได้อยู่ ส่วนมากกันรถ อ่า ที่สิไปจันทบุรีที่ไปเอาผลไม้เนี่ยมาแถวอีสานใต้ร้อยเอ็ด แถวนี้
ถนนดีแล้วเด้
เขาสิใช้เส้นนี้กันนะครับเส้นนี้กัน เนี่ย
อาจสิรถบ่หลายเนาะ
เนี่ยแปลว่าทุเรียนแล้วเบิ่งรถคันข้างหน้าเฮาทะเบียนร้อยเอ็ดนี่ แล่นห่าวขนาดได้นำก็บ่ทันพี่น้อง
ชินทางแล้วเด้
ก็แล่นประจำเนาะ เฮาสากมาคือว่าหั่นล่ะ ก็เลย แล่นยอมๆเบิ่งเบิ่งทางอยู่ นะครับ
ส่ง
เขาสร้างถนนใหม่ก็ป้ายบ่ใครมีก็ แล่นจากหลงๆอยู่
กดจั่งซี้มันจั่งคือออกไป
เพิ่ง จี พี เอส ก็พาเฮาแล่นเลาะ
ขับต่อไปอีกห้าสิบเอ็ดกิโลเมตร
นะ อันนอแน่ล่ะนั่นน่ะเด้ อ๋อแน่ล่ะสอดขึ้นมาเด้ สิริอะ
ปากด่วนว่ะ
ฮะ
บอกอย่าปากดูขับต่อไปห้าสิบเอ็ดกิโล
แล่นนำรถ ร้อยเอ็ดคันนี่ไปเอาบักทุเรียนเนี่ย คันเขาซ่อมถนนเนี่ยถนนหม้องใดก็เขาปลดป้ายออกเขาก็บ่มั่นใจ โดยจะได้เบิ่งป้ายนำแหน่เบิ่ง จี พี เอส ไปนำแหน่มันก็พอ มั่นใจเนาะทางเราบ่เคยไป ฟังแต่ จี พี เอส บาดพาเราแล่นวน อ้อมซอยอยู่ แน่นอนบ่ได้เดะบางเที่ย จี พี เอส ก็ได้ ไปฮอดคือกันนะครับแต่มันหั้ง บ่บ่เป็นไปตามเป้าหมายบางเที่ยเราพอสิพาไปลัด ไปตรงมันก็พาเราแล่นอ้อม หม้องใดรถบ่หลายมันพาเราไปโลด ลัดโคกลัดป่าไปทั่ว เส้นนี้เส้นวัฒนานคร วัฒนานคร คลองหาดเด้อพี่น้องเอ้ย
จะว่าเห็นหน้าด้วยนี่
น่าแล้วเนาะ
ทางหลวงล่องหลวงนี่
โอ้ ก็เฮ็ดถนนใส่ซะแม่บ่ให้เฮ็ดนา มีเท่านั้นเด้อเขาเจ้า คันเขาเจ้าเฮ็ดถนนเขาเจ้าก็เซาเฮ็ดนาคันเจ้าบ่เฮ็ดถนนมื้อใดก็เฮ็ดนามื้อนั้น
น้ำท่วมป้าว่า
ฝนแห้งอะแถวนี้ฝนดี ต้องตามคันนี้ทันเนาะ
รถคันข้างหน้าก็ไปเอาผลไม้เอื้อนด้วยน่ะ ก็น่ะ เข่งเต็มอยู่นั่นน่ะ
เห็นอยู่แซงมันอยู่ไสวะรถคันนี้รอบนึงอะเด้
ไปเอาอันนั้นบ่มังคุดมาคันนั้น
อ่า เขาเคยแซงรอบนึงแล้ว
เสร็จแล้วมังคุดมานะ
สุรินทร์รถสุรินทร์มาจากสุรินทร์อ่ะ
บอกวางแต่หูบ่ว่า
โอ้พาหมากไปเลยเว้ย อันตรายเอารถแบบ การเอาไปนำบ่แล้วน้ำกลนขึ้นแลนพาหมากไปเทียบเลย
มันแปลกๆน้ำเอียงกูนอกคือน้ำกูมาแตะไกล
ร้อนสิ ร้อนวะ
น้ำเอียงกูมาแตะไกลๆพุ่นวะ
ร้อนดิเอ้ย
ส่งน้ำ กูมาเดี๋ยวธรรมศาสตร์เขาบ่รู้ว่าซุมนี้อยากหลงทาง คิดว่าจะไปเอาผลไม้จันทบุรี ภูเขาคือกัน เพิ่นนั่นก็ตื่นต้นเลย คือเขามาจะใส่น้องคนเดียว ใช่แบบจำเอา
โอ้มันแลนหนีเลยเด้ คือว่าแลนหนีนะ
สามารถไป
เหยียบส่งเหยียบส่งเลยแกก็ได้เนาะ ว่ากัน
ตาม
ตามมึงห่าง มึงอย่าหลอนนะ อย่าพากูหลอน
มันอย่างนี้
ว่าน้ำฝนดอกจังซี่ มันจังได ขายของซื้อก็ติดไฟเอาแบบโอ้ย
ทางเขาดูช่อง
แต่นี่มันอยู่ภาคใต้ดอกนะ
ในภาคเหนือตะวันออกแบบ
มันออก มีคนซื้ออยู่ติล่ะเหรอ
เอามันเกี่ยวขึ้นหลายแต่ทางนี่
จังหวะมีคนซื้ออยู่ติ
แต่สิมีตัวจังขาย
แม่นเด้ตั้งไว้จนเน่าเด้ มึงเขาสิมารับเอา บักพร้าวเห็นบ่จนแห้ง
เขาขายเขาเนี่ย
อ้าวแห้งนี่ดำซั่น
อ่าด้วยดับ
หายแล้วพี่น้อง พวกไหนได้สวนไว้ไว้
ดับแบบ
แซงดาแซงดาดไปแซงเอาหน้าสวน ตะบือตะเปื้อเราโอ้ เอา วังน้ำเย็น วังหาดเข้าไปเส้นไหนเนี่ย
แล้ว ตรงไปอย่างเดียว สามสิบเก้าโล ซื้อเอียดเดียด
เส้นนั้นมันเส้นวังน้ำเย็น ผ่านเพื่อวังน้ำเย็น เส้นมาจากสระแก้วผ่านเพื่อวังน้ำเย็น ทีนี้ผ่านเพื่อคลองหาด ไปออก สอยดาว เส้นนั้นผ่านเขาฉกรรจ์ เส้นนี้บ่ได้ผ่านเขาฉกรรจ์บ่ได้ผ่านโป่งน้ำร้อนโอ้บ่ได้ผ่านไอ้ วังน้ำเย็น
ลำไยทั้งนี้เขาก็เป็นดอก
แต่มันเดาบ่ผิดเด้นี่ ไปละ
อยู่
เดี๋ยว
เขาไม่ได้อันนั้นเขาไม่ได้หนีไปดอกเขาว่า
ฟังทุเรียนติ
ใช่ครับมันตายเนี่ย ชินทางครับ ไม่อยากขายเนี่ย โอ้โห อะไร
ปากตัว ร่างการ พญานาคซึ่งพระ วัดเอียง
เดียว
เพื่อข้องหา
ข้าวคนหลัง งาม น่ะถ้าเขาบ่แต่งหูแต่งตา แถวนี้เขาบ่ขึ้นไปเฮ็ดนา ทั้งภูทั้งผานี่ มันคือทางภาคเหนือ แถวทางบ้านเราเป็นภูเขาแบบเป็นต้นภูเขาก็เป็นหลุมๆเขาไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนใส่ น่ะ ข้าวคนเต็ม
ที่พื้นราบ เขาปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่ะส่วนมากไอ้ แถววังน้ำเย็นตะคลองหาดเนาะ ป่าอ้อย เนาะไปป้ายเขาวางเลย จันทบุรีตรงไป สอยดาวตรงไปวังน้ำเย็นเลี้ยวขวา ลั่นประเทศเลี้ยวซ้าย ฮอด อำเภอคลองหาดแล้วพี่น้อง ฮอดคลองหาดแล้ว นะครับ นี่แหละคืออำเภอคลองหาดนะครับ สามสามเก้าห้า ตรงไปอย่างเดียวเนาะครับ การสอดจันทบุรีนะครับสามสามเก้าห้า เส้นวังน้ำเย็นเนาะครับ ความเย็นมากนี่คือว่าเส้น
แต่ก็บ้านเฮาอยู่
มาสอดนี่ เส้นที่ว่าที่แรกไหมที่มาสอดนี่ ผ่านอำเภอวังน้ำเย็น
อันใดสิใกล้อันใดสิไกล
คนรู้แต่ก็เขาเคยเที่ยวเส้นผ่านวังน้ำเย็น
บ่แม่นบุ
โอ้ ใหญ่ ก็เคยจอดรถ โอ้มันแคบทำนี่เนาะ
เราบ่ได้จอดตัวเราจอด
คนขับเองเลยล่ะ จันทบุรีร้อยสิบเอ็ด ตอนนี้คืออำเภอคลองหาดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับคลิปหน้าพบกันใหม่ นะครับ สวัสดีครับ